What? What the fuck?
ตัวเองเป็นไรอะ ตัวเอง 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 เป็นอะไรเนี่ย ตัวเอง
ฮะ
เป็นอะไร
ฮะ โอ้ย โอ้ย น่าจะฝันร้าย
ฝันร้ายใช่ไหม
ใช่ น่าจะฝันร้าย โอ้ย ดีนะที่ปลุก
ตัวเองว่าไหม
หึว่าอะไร
ทำไมเวลาผู้ชายเขาทำคลิปลง
ทำคลิปลง
เออ แล้วเขาก็ใส่เสื้อผ้าขาดๆกางเกงขาดๆโชว์ตูดโชว์เป้า แล้วทำไมคนก็ชอบไปคอมเมนต์ชอบว่า ทุเรศอุบาทว์ จะอ้วก
ใช่ จะอ้วก เออ ใช่ ตอนนี้ก็จะอ้วกเนี่ยแหละทำไม
พอทีผู้หญิงใส่เสื้อผ้าขาดๆโชว์นั่นโชว์นี่บ๊อบแบมแบมเออเสื้อผ้าขาดๆเก่าๆ มีแต่คนไปดูโอ้โหขาวจังโอ้โหใหญ่จังหูสวยจัง
สวยจัง
เออไม่เห็นจะมีใครบอกว่าอุบาททุเรศอ้วก
ก็จะอ้วกเหมือนกัน
ทำไมเวลาผู้ชายเจอคลิปผู้หญิงสวยๆแล้วเขาทำไมชอบทำหน้าทำอะไร
ผู้หญิงสวย ทำอะไร มันเขาอาจจะเส้นกระตุกหรือเปล่า
เส้นล็อกเหรอ
เส้นล็อกทำยังไงนะ
กางเกงในตัวเดียว
เหรอ
โชว์ตูดโชว์ร่องตัวเองจะมีอารมณ์ยังไงตัวเองจะทำหน้ายังไง
ทำหน้า เนาะใครจะมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม ชอบไหมฮะถ้าเป็นแกจะแลบลิ้นไหม
โอ๊ยไปแลบทำไมล่ะ